ศาลาแก้วกู่ พุทธมามกะสมาคมจังหวัดหนองคาย ตั้งอยู่บ้านสามัคคี ตำบลหาดคำ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ศาลาแก้วกู่ คือสถานที่บำเพ็ญเพียรของชาวพุทธ หรือผู้ทรงศีล ปรากฏมีรูปปั้นอันน่าตื่นตาตื่นใจแก่นักท่องเที่ยวที่มาพบเห็นเต็มทั่วทั้งบริเวณลานกว้าง รูปปั้นดังกล่าวประกอบไปด้วยรูปปั้นเทวาลัย พุทธประวัติปางต่างๆ หลายร้อยปาง ศาลาแก้วกู่ เป็นมหัศจรรย์ประติมากรรมอันทรงคุณค่าของหลวงปู่บุญเหลือสุรีรัตน์ ซึ่งเป็นผู้นำต้นคิดพาลูกหลานเหล่าศิษยานุศิษย์และญาติโยมทางศาสนา ร่วมแรงร่วมใจด้วยจิตศรัทธาอันแรงกล้า สร้างเทวาลัยขึ้นเพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาและประพฤติปฏิบัติตามแนวทางคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศาลาแก้วกู่ถือเป็นอุทยานเทวาลัยแห่งที่สองของหลวงปู่บุญเหลือ โดยแห่งแรกท่านได้ก่อสร้างไว้ณบ้านเชียงควาน เมืองหาดทรายฟอง นครหลวงเวียงจันทร์ ประเทศลาว ซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับเมืองหนองคาย เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองที่ประเทศลาว ท่านจึงเข้ามาสร้างอุทยานเทวาลัยแห่งนี้ ซึ่งเทวาลัยแต่ละปางจะมีข้อความอันเป็นปริศนาธรรมสลักไว้ให้ผู้มาเยี่ยมชมได้ขบคิดประลองรับปัญญา เพื่อนำไปปฏิบัติสุดแท้แต่ภูมิปัญญาของแต่ละบุคคล นอกจากรูปปั้นภายในบริเวณอุทยานเทวาลัยแล้ว ในตัวอาคารศาลาแก้วกู่ได้จัดวางแสดงโบราณวัตถุ ศาสนวัตถุ และพระพุทธรูปบูชาปางต่างๆ ที่หลวงปู่บุญเหลือนำมาด้วยจากฝั่งลาว นับพันชิ้นเรียงรายทั่วทั้งชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สอง หลวงปู่บุญเหลือในทางรูปธรรมมิได้เป็นพระสงฆ์นุ่งห่มจีวรปลงผมเหมือนพระสงฆ์ทั่วๆไป แต่หลวงปู่บุญเหลือคือนักพรตผู้ทรงศีลถือศีลเคร่งวิปัสสนากรรมฐานครองวัดปฏิบัติประหนึ่งพระสงฆ์ผู้คนจึงให้ความเคารพศรัทธาเสมอดังพระสงฆ์ผู้ทรงศีล หลวงปู่บุญเหลือสุรีรัตน์สิ้นลมหายใจจากไปเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งร่างไร้วิญญาณของหลวงปู่คณะศิษยานุศิษย์ได้เก็บรักษาไว้บนศาลาแก้วกู่ชั้นที่สามตามคำบอกกำชับก่อนหลวงปู่บุญเหลือจะจากไปว่า เมื่อหลวงปู่ตายไปอย่าฉีดยาอย่าเผาอย่าฝังให้ทำพระอบแก้วใส่ครอบเอาไว้ ร่างของหลวงปู่บุญเหลือจึงยังคงนอนสงบนิ่งอยู่บนศาลาแก้วกู่ชั้นที่สาม